ครับสวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ติดตามไปฝาก FC เป็นโค้งสุดท้ายครับงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับเว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณตาฝันจังไดครับ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะเว้าแอมเนาะ
ครับผม
<coughs> ฝันว่าจังสี
ครับแนวไหนครับ
พ่อใหญ่น่ะลงไปไต่กบเนาะ
ครับผม
ไปไต่กบอยู่ท้องนา
ครับ
คือนอนอยู่หน้า ในมื้อนั้นฝนมันตกบอกยังไงในความฝันของตานี่
ครับ
ก็พอดีลงไปไต่กบ
ครับ
ฝนก็ตกแสะๆอยู่เลยพ่อใหญ่
ครับผม
พาฝนไปแข่งฝนไปนั่นนะ
แข่งผลไปเลย
แม่น
ครับผม
ไปก็ไปประมาณว่าไปถึงห้วยพุ่นล่ะ
ครับ
จากเถียงไปมาประมาณไกลเติบว่าจะหลอกทงหน้าเจ้าของไป
ครับ
ปัญหาเงี้ยงไปแล้ว เลยไปเห็นพ่อใหญ่ เฒ่านั่นนะ โยพ่อใหญ่
ครับผม
เจ้าสมัครคือมาไต่กบหน้าข่อยแพงอยู่
ครับผม
ไม่ทางพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
มันแพงก็สิเฮ็ดจังไดแล้วพ่อใหญ่ได้ไต่ล่ะโอ้ไรเอาล่ะเราวะ
ครับผม
ห่วยโอ้ไรไรพ่อใหญ่ตัว
ครับ
ข่อยเลี้ยงตัวกบ
กบเลี้ยง
แม่น
ครับผม
กบข่อยเลี้ยงไว้ตัว ห่วย
อืมครับ
พ่อใหญ่ได้เอาล่ะให้พ่อใหญ่ซะเด้อ
ครับ
บ่ไรไรเจ้าจงมีแนวตอบแทนข่อยไรข่อยสิเอาปลาเจ้าไรทางพ่อใหญ่ว่านะ
ครับผม
บ่ไรแล้วพ่อใหญ่ก็เลยปลาน้อยๆหนึ่งเราว่า
ครับ
มาถึงเตือบ เมียเราโผล่ขึ้นมาจากห้วยนะ
ครับผม
คุยกันอยู่หิมห้วย
ครับ
บอกว่าซั่นซะ
ครับ
มาทีนี้สิเว้ากันอีหยังใช่เมียเราว่า
ครับ
เอ้าพ่อใหญ่นี่เรามาลัก ปลาพ่อใหญ่ก็เลยว่าลักปลาลักกบพ่อใหญ่อยู่น่ะ
ครับผม ครับ
พ่อใหญ่บ่ให้แล้วเลย ทางพ่อใหญ่เลยว่านะโอ้ยอย่าสิบอกจังซั่นเถาะเราว่าแม่ใหญ่น่ะ
ครับผม ครับ
ข่อยสิบอกเจ้าจังซี่ ให้โชคเจ้าเจ้าจะสิไหมข่อยเถาะข่อยสิโพดเจ้าเราว่า
ครับผม
บาทนี่ให้อีหยังข่อยสิบอกเลขเจ้าเราว่าซื้อเอาเด้อเราว่าข่อยเคยบอกเลขคนถือเราว่าเมียเรานั่น
ครับผม
แม่นอีหมอทางพ่อใหญ่ว่า
ครับ
ว่าอีดีน่ะคัน บ่ถือดอกข่อยลาเจ้าเลยว่า
ครับ
บ่เป็นหยังว่าสั่นซื้อเอาโลด7718เราว่า
718
718
ครับผม
มา ดีแท้เนาะคิดว่าหรือมันสิถือดีบ่พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่หัวขึ้นได้นี่
ครับ ครับผม
ก็เลยมาคิดสังกาสังเกิงอยู่โอ้มีใหญ่นั่น เราบอกเด็กกูตัวนี่718เลยว่า
718เนาะครับเนาะ
718
อู้สาธุสาธุครับขอให้เข้าอีก
เถียงกันกับผัวเราเลย
ครับผม
ผัวนั่นเราว่า ข่อยได้เอาแล้วให้ข่อยซะ
ครับ
ปลากับกบนั่นล่ะว่าทางพ่อใหญ่บ่ยอมนะ
ปลากับกบ กบจักตัวเหรอครับนี่
กบนี่ก็สิหลายโตอยู่นั่นแหล้วหั้นบ่ได้เบิ่งของนำลาวเนาะเราก็พายอยู่
ครับ กบก็เก้า กบเก้าปลาแปดเนาะคุณตาเนาะ
กบปลาของสิตีเป็นหยังล่ะบัด
ของนี่ก็บ่ฮู้คือกันล่ะครับ FC ของนี่เป็นศูนย์ก็ได้ครับ
ของเป็นศูนย์
แล้วว่านี้ยังบ่ได้เมียเราโพโบขึ้นดอกจากฟังหวยมาแม่นเว้ากันอีหยังดาวว่า
ครับผม
ห่วยพ่อใหญ่นี่มาลักปลาลักกบข่อยข่อยบ่ให้แล้วแล้วข่อยสิไหมเจ้าจังได๋ล่ะวะ
ครับอืม
แล้วว่าจะสิไหมข่อยเถาะแล้วว่า
ครับ
ข่อยสิให้โชคเจ้าเราว่า
สามตัวเลย
ข่อยสิบอกเด้เจ้าระวังว่า
ครับผม โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะ
718แล้วว่า
718
ก็พอดีพ่อใหญ่หูเมื่อขึ้นเลย
โอ้เป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นล่ะครับเนาะ
คือสิแม่นคือ
ครับผม
เราเลาะอยู่ทงหน้าพ่อใหญ่ได้
อืมครับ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 
แต่เท่านี้เคยเห็นอยู่ในช่วงก่อนๆฝันเกี่ยวกับเราอยู่
เคยฝันเกี่ยวอยู่
ฝันเกี่ยวว่าเรามายามเบ็ดกับเมียเรานะ
ครับผม
ผัวกับเมียกูนี่
ครับ
ช่วงก่อนๆ
งวดที่ผ่านมานี่ก็91เนาะคุณตาเนาะเข้าจังๆเนาะครับเนาะ
แม่นเก่าหนึ่ง
คันถ้า FC แปลเอานี่ก็สิเป็น980ก็ได้ครับ กบเก้าปลาแปดของก็ศูนย์ครับ FC เนาะ
ของศูนย์เนาะ
ครับผม
พ่อใหญ่ว่าจะเอาตรงๆนี่แหล้ว
980 ตรงๆนี่ตัวไหนก่อนครับ
781นี่ติ
781นี่
เอาตรงๆนี่ล่ะ
ครับผม781ครับ FC เนาะ แล้วก็เห็นผีในต้นม่วงเนาะครับเนาะเห็นเลขอยู่ในต้นม่วงแน่เนาะครับเนาะ
ช่วงนั้นก็ฝันเห็นผีอยู่ในต้นม่วงไปไต่บักม่วง
ครับผม
ไปไต่บักม่วงไปฮอดแล้วก็เงี่ยงเก็บบักม่วงเห็นเสียงมันขากๆอยู่ตั้งแต่ว่าแม่นบักม่วงโดนใส่อันกกไม้
ครับ
แนมขึ้นไปเลยเห็นตาแดงจึ่งคืงอยู่
ตัวไหนล่ะครับผมตัวเลข
75 75 71
ครับเห็นชัดเจนเนาะ
เห็นชัดเจน
ครับ
นี่คือการเป็นผีตาโบบ่พ่อใหญ่วะ
ครับผม
ผีเปรตหน้าแนวนี่
ครับ ผีเปรต
นี่ล่ะความฝันของตาก็ดี
ครับสันฝันสามเทื่อเนาะครับเนาะงวดนี้
แม่น
ฝันว่าได้ขี่รถชนคนทะเบียนกะ592เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผมมาล่าสุดโค้งสุดท้ายครับ FC เดี๋ยวเบาแอมมาตรงสิจดตัวเลขของตาเลียงงัวของเฮาไว้แคปหน้าจอครับขอให้แสนแตกอีกครับคุณตาครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณตาเลี้ยงวัว
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณ
สวัสดี
เดี๋ยวเบาแอมมา
ค่ะ
ครับ
ตรง
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมฝันว่าไปไต่กบ เห็นผีบอกเลขค่ะท่านผู้ชม718 718คลิปแรกที่ทองมีสามดาวมาติดตามคุณตาเลี้ยงวัวก็ได้592 592อายุ67ปีอย่าง68ปี คลิปสองก็ เห็นเลขอยู่ต้นบกม่วง7571 7571ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จุดโชคมันมานๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ